รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเวลาเป็นเงินเป็นทองครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป ครับสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีไพ่สวยๆรออยู่ นะครับก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ตอนนี้ ต้องหวังพึ่งคู่ <laughs> ตอนนี้ต้องหวังพึ่งคู่นะครับนะเพราะว่าจังหวะนี้นะฮะเป็นจังหวะที่ตัวท่านเองเนี่ยเรียกได้ว่ามีมาตรฐานเป็นนิดนะครับกำลังนี่ถือว่า ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งเดือนเนี่ยนะฮะกำลังน้อยอ่ะนะตอนนี้เนี่ยขอให้แนะนำว่ายังไงประคองตัวนะครับแล้วอาศัยนะครับ ความสามารถของคู่ของท่านหรือคู่ค้าคู่สัญญาของท่านหรือคู่คิดคู่หูของท่านนะครับอาศัยไหว้วานเขาไปช่วยทำเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของคู่หูคู่คิดของท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่า มีกำลังเป็น ราชาโชคนะครับซึ่งความเป็นราชาโชคเนี่ยเขาเรียกได้ว่าประคับประคองไปจนถึงช่วงท้ายเดือนเลยทีเดียว <laughs> ว่าตัวท่านเองก็เรียกว่ามีมาตรฐานมีกำลังที่ด้อยคือเป็นนิดเนี่ยไปจนถึงท้ายเดือนอีกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องอาศัยไหว้วานเขานะครับก็เรียกได้ว่าคุยกับเขาดีๆนะ <laughs> คุยกับเขาดีๆนะครับนะแหมเป็นดาวอังคารบางทีก็อาจจะเรียกได้ว่าพูด เอาแต่ห้วนๆนะครับคราวนี้ต้องพูดกับเขาดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องอาศัยไหว้วานเขานะครับยังไงก็คงจะต้องพูดหวานๆสักนิดนึงพูดเพราะๆสักหน่อยนะครับโอ้ยคุณเขาก็รักคุณมากนะและอีกอย่างหนึ่งความเป็นราชาโชคของเขาในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่พอเหมาะนะครับพอเหมาะจริงๆนะครับ ให้เขาทำอะไรโอกาสสำเร็จมีนะครับโอกาสสำเร็จมีดังนั้นเนี่ย ต้องรู้จักใช้นะฮะจังหวะเวลาให้เป็นประโยชน์นะครับให้เป็นประโยชน์นะครับให้เขาไปคุยแทนนะครับให้เขาไปติดต่อแทนนะครับให้เขาไปดำเนินเรื่องแทนนะครับสารพัดอะไรที่จะแทนนะไม่ต้องให้ตัวเราเนี่ยออกหน้าว่างั้นเถอะไปด้วยก็เรียกว่าไปพอเหมือนแบบไปกำกับไปดูแลนะครับแต่ว่าไม่ใช่คนที่ออกหน้านะครับตอนนี้นะครับอยู่ในภพสุภะด้วยนะครับจังหวะอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ ไปพูดไปคุยไปเพื่อเจรจาเพื่อที่จะทำให้เกิดการขยับขยายเพื่อที่จะทำอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องอาศัยกำลังของเขาเป็นอย่างมากนะครับกำลังของเราไม่พอนะฮะตอนนี้กำลังของเราไม่พอต้องรอสักหน่อยนะครับขอปรับกำลังให้ดีขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาการจะก่อร่างสร้างกิจการอะไรต่างๆนี้ก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปก่อนแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากเพราะว่าความเป็น ราชาโชคของดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าการที่ตัวเองเข้าไปจัดแจงจัดการอะไรเกี่ยวกับข้องกับเรื่องปัญหาสารพัดทุกอย่างเนี่ยของคนอื่นนะคุณจะได้รับผลตอบแทน คุณจะได้รับความ เขา <laughs> เรียกอะไรอ่ะ การยอมรับเป็นอย่างมากอ่ะนะฮะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ตัวคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อ่ะนะดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับกับการที่ต้องริเริ่มหรือทำอะไรยากๆในช่วงนี้นะครับเพราะว่าในหนทางที่ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยจังหวะที่ขยับไปดีกว่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าภายเนี่ยถ้าคุณยอมลำบากแค่ปีนี้ ปีหน้าสบายเลยอ่ะเรียกได้ว่าเก็บกินกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่า ความเป็น คู่ค้าคู่สัญญาอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะดีขึ้นกว่านี้อีกมากแต่ตอนนี้แน่นอนการเริ่มอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เหนื่อยเนาะเวลาเราทำอะไรต่างๆเวลาเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันก็เหนื่อยอยู่แต่ผมบอกได้เลยครับช่วงนี้เหนื่อยคุ้มครับเหนื่อยคุ้มนะฮะดังนั้นอย่าลืมครับไปไหนไปกับคู่ให้เขาออกหน้าตัวท่านเองคอยกำกับดูแลไว้เบื้องหลังครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับไพ่ก็มี4กองนะครับก็มีคำถามหรือมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับโอ้โห อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า นี่ถือว่าทำมาหาได้เรื่อยๆนะครับตัวเองก็มีความสุขนะครับสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งต่างๆที่ตัวเองเนี่ยพึงพอใจได้เงินเข้ามาเนี่ยนะครับหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆดังนั้นคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะใช้จ่ายมันนะครับบางครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าอะไรชอบนี่ไม่อั้นนะฮะอะไรถูกใจเนี่ยไม่ต่อราคาเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า โชว์ป๋าโชว์สายเปย์กันเลยทีเดียวนะครับเอานะยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาคุณมีสตังค์มีอะไรเยอะคนเขาก็แบบว่าอาจจะมาหลอกมาลวงอะไรได้บางทีเขาพูดหวานๆคนก็อาจจะหลงไหลได้ปลื้มไปกับเขานะครับก็ระมัดระวังแค่นี้แหละครับเรื่องอื่นเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าตามสบายคุณครับคนเราหาเงินมาได้ใช้เงินครับใช้ให้มีความสุข สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับคุณเป็นคนทำอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าอินเทรนด์จริงๆนะครับทำอะไรเกี่ยวกับกระแสนะครับทำมาหากินอะไรก็เรียกได้ว่ารู้จักจับจุดจับกระแสนะครับทำให้เรียกว่าไม่ตกยุคตกสมัยสามารถที่จะทำอะไรเนี่ยทันยุคทันสมัยนะครับเพราะมีความเข้าใจกล้าทดลองกล้าใช้นะครับแล้วก็ตัวเองก็ ปรับตัวเข้ากับเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆได้รวดเร็วดังนั้นเนี่ยคนที่ปรับตัวเองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วย่อมต้องได้ประโยชน์นะครับจากการที่ตัวเองนั้นนะมีประสบการณ์ก่อนเขาแล้วก็ทำอะไรได้มากกว่าเขาดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองสร้างกำไรให้กับตัวเองได้นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ มีสายตายาวไกลทีเดียว <laughs> นะรู้จักใช้อ่ะนะรู้จักใช้นะฮะก็ถือว่าเก่งครับเป็นคนเก่งคนหนึ่งทีเดียวนะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ อันนี้เรียกว่า มีอำนาจมีความเข้าใจ นะฮะเรียกความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความเก๋าเกมเนี่ยนะฮะมันเข้าใจมองอะไรก็ทะลุปลุโปร่งนะครับ ทำอะไรบางทีนี่เหมือนกับเข้าใจจนเรียกได้ว่าเหมือนเรียกมีฤทธิ์เลยทีเดียวเรียกลมเรียกฝนได้บอกอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นบอกอย่างนี้เป็นอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับดังนั้น ก็ถือว่าต้องอาศัย ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเป็นอย่างมากเลย ความเก๋าเนี่ยบางทีมันหายากอ่ะคนเรามันต้องแบบเก็บเกี่ยวกันมาโดยตรงคือไม่จำเป็นต้องมีเป็นคนที่แก่นะแต่ว่าเป็นคนที่แบบมีโอกาสที่จะเรียกได้ว่า เข้าไปประสบไปมีประสบการณ์กับเรื่องต่างๆซึ่ง น้อยคนนะที่จะมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีแต้มต่อมากทีเดียวนะครับใช้เป็นประโยชน์ครับใช้เป็นประโยชน์ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับก็เรียกได้ว่าต้องพยายามมากหน่อยนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็จะอยู่ที่ไม่ใช่ความสำเร็จก็พอจะมีอยู่ได้บ้างนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกนะครับอาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกต้องเที่ยวไป นะครับต้องเที่ยวไปคนเรานะครับสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันก็เรียกว่าพ่ายแพ้กับไอ้ความพยายามนี่แหละนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการงานนะครับดังนั้นเนี่ยตื้อเท่านั้นนะจะครองโลกจริงๆนะฮะตื้อเข้าไว้นะครับโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะได้มาซึ่ง หนทางได้มาซึ่งชัยชนะเนี่ยมันบางทีมันไม่ใช่เดินไปเที่ยวเดียวเราได้ต้องเดินไปหลายเที่ยวหน่อยนะฮะแต่มีโอกาสได้ครับขอให้ ตั้งใจนะครับตื้อเท่านั้นครับพยายามเข้าไว้พยายามเข้าไว้จริงๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนมิถุนายน 2566 ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ อย่าไปเดี่ยวๆครับยังไงต้องอาศัยความเป็นราชาโชคของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาจะช่วยได้มากทีเดียวครับผม